สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ พลังงานของคุณทำให้คนรู้สึกยังไง ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันเนาะ Ace of Cups นะคะใบแรก อู้ The Wheel of Fortune The High Priestess นะคะ ว้าว Four of Wands Three of Swords ใบสุดท้าย Two of Wands แอบดูใบปิดท้ายหน่อยเนาะ โอ้ The Emperor นะคะ โอเค พลังงานของคุณทำให้คนรู้สึกยังไง พลังงานของคุณมีมีความอบอุ่น แบบถ้าแว็บแรกคนเจอนะ แบบยังยังไม่ต้องตัดสินอะไรนะ แบบแว็บแรก หันไปสบตาอะไรทำนองนี้ ถ้านัดใครไปเดทนะ หรือว่าใครปัดแอปมาคุยกับคุณอะแสดงว่ารูปของคุณอะโปรไฟล์ของคุณอะให้ความอบอุ่น ให้ความรู้สึก ปลอดภัย ปลอดภัยในแง่ที่ว่าดูดูห่างจากความเป็นมิจจี้อะเนาะมันมีความจริงใจอะไรบางอย่างในสายตา ในคำพูด คุณน่าจะเป็นคนที่แบบใจดีอะเขาจะสัมผัสได้ถึงความดี อะไรบางอย่างในในจิตใจของคุณ หรือบางคนอาจจะแบบรูปลักษณ์ภายนอกคือแบบดูดูมีความน่ารักอะน่ารักในแบบของตัวคุณเองเนาะไม่ไม่ต้องถึงกับว่า น่ารักในใน standard ที่แบบตาต้องอย่างนี้ จมูกปากอะไรทำนองเนี้ย คือ ต่อให้ไม่สมบูรณ์หรือว่าไม่ได้ perfect ในในโลกในโลกของในโลกสมัยใหม่ ในโลกของการเปรียบเทียบหรืออะไรใดๆก็ตามแต่เนี่ย เรารู้สึกว่าคนเขาจะสามารถมองข้ามช็อตนี้ไปได้เลย บางทีถ้าคุณรู้สึกว่าแบบ อืม จมูกโด่งได้มากกว่านี้นิดนึงนะ ผิวขาวได้มากกว่านี้น้ำหนัก <laughs> ลงได้มากกว่านี้อะไรทำนองเนี้ย เรารู้สึกว่าคือคือคือตัวคุณก็มีความสมบูรณ์ ในแบบของคุณอะในแบบที่ อาจจะแบบไม่ได้คะแนนเต็มร้อยอะ อาจจะไม่ใช่แบบ A plus นะแต่ต่อให้เป็น C อะก็เป็น C ที่มีความมุ้งมิ้งมาก คือคุณคุณอาจจะเป็น C ในสายตาตัวเองหรือว่า C ในสายตาคนอื่นนะ แต่ถ้าในสายตาของคนที่เขารู้สึกดีกับคุณอะ คือ C ก็คือ A plus นะ A plus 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 <laughs> ให้ A แบบบวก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 ไปเลยเนาะ คนเขาจะชอบเนาะมองมุมไหนเขาก็ชอบมองมุมไหนก็น่ารัก แต่ถ้าไม่ใช่แต่ถ้าสิ เราคิดว่าออร่าที่มาจากข้างในตัวตนของคุณจริงๆอะ ความน่ารักอะไรบางอย่างของคุณอะ มันมันกลบมันสยบทุก ความไม่สมบูรณ์อะไรบางอย่างที่ คุณอาจจะคิดหรือว่าใครบางคนอาจจะคิด เป็นคนที่นิสัย น่ารัก เป็นคนที่ มักจะหยิบยื่นบางสิ่งบางอย่างให้กับ คนที่ผ่านเข้ามา คือคนที่ให้รู้จักให้คนอื่น รู้จัก เสียสละเนี่ย มันเป็นอะไรที่ อย่างน้อยเขาก็ ไม่ต้องกังวลเนาะว่า ลักษณะคนแบบคุณน่ะจะไปเอาอะไรจากเขาอะ อืม คือบางทีคนเดี๋ยวนี้ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือแบบ ยูอยากได้อะไรจากไอเนี่ย <laughs> เราอาจจะสงสัยนิดนึงเนาะมาทำดีมาป้วนมาเปี้ยนเนี่ยอยากได้อะไรจากเราหรือเปล่า เราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แบบ มิจจี้เยอะหรือว่ามี มีผู้หวังดีประสงค์ร้ายในชีวิต ประมาณนึง มันก็จะทำให้เกิดความรู้สึกระแวงนิดนึง แต่สำหรับคุณอะมันมีช่องว่างอะไรบางอย่าง มันมีข้อยกเว้นอะไรบางอย่างที่ คนอื่นเขาพอจะ สัมผัสได้ รู้สึกได้ หรืออาจจะได้เห็นนะ เขาต้องได้เห็นมุมดีๆอะที่ตัวคนมีอะคือ คือความเป็นคนดีบางทีมันมันทะลุนะ ทะลุจอ ทะลุใจ ทะลุมิติ ทะลุจักรวาล เหมือน เอ่อ ไม่ต้องเอามากอะ สมมุติว่าเราไปร้านอาหารอย่างเงี้ย เราอาจจะเห็น ผู้ชายคนนึง สมมุตินะ ผู้ชายคนนึง เอ่อ สมมุติว่า เอ่อ เขาเป็นลูกค้าใช่ไหม นั่งทานอาหารอยู่อะไรอย่างงี้ เด็กเสิร์ฟหรือว่าพนักงานในร้านเนี่ย อาจจะทำน้ำหกใส่ แล้วมีคนสองคนที่เหตุการณ์แบบเดียวกันเกิดขึ้น ระหว่างคนหนึ่งโวยวายเป็นใหญ่เป็นโต กับอีกคนนึงแบบหัวเราะยิ้มเออแบบเออไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกดีแบบไหนมากกว่ากัน มันจะเป็นอะไรแบบเนี้ย มันจะเป็นอะไรที่ อาจจะเป็นเรื่องพื้นฐานที่ที่คุณทำที่คุณปฏิบัติกับกับคนอื่นน่ะ วิธีที่ คุณใจดีกับคนอื่น แล้วก็ ความที่คุณใจดีกับตัวเอง มันเป็นพลังบวก ทำให้ใคร เขาอยากได้รับความน่ารักหรือว่า อยากซึมซับหรือว่าเห็นแล้วมันใจฟูใจอิ่ม มีความสุข อยู่ใกล้คนดีเราก็จะอยากเป็นคนดีนึกออกไหม อยู่ใกล้คนใจร้ายเราก็จะแบบ หงุดหงิดน่ะ รู้สึกคือมันมันจะค้านกับความรู้สึกเนาะหรือบางทีเราจะรู้สึกสยองใช่ไหมลอง ย้อนกลับไปที่เคสเมื่อกี้ ถ้าคนที่ไปเดทกับเราอะสมมุตินะ น้องพนักงานทำน้ำหกใส่แล้วโวยวายเสียงดังมากอะ เราก็อาจจะอายก็ได้ปะเราก็อาจจะรู้สึกแบบเอ๊ะเขาทำแบบนี้กับคนอื่นแล้วเรากับเราอะ คือวิธีการที่ใครสักคนปฏิบัติกับอีกคนหนึ่งอะ มันแสดงให้เห็นอะไรบางอย่างตัวตนอะไรบางอย่างเนาะ ว่ามันควรทำไหมมันได้ไหมอะไรยังไง แต่อย่างน้อยอะ ไม่ไม่มีใครชอบคนที่แบบเสียงดังใส่ตวาดใส่หรือทำอะไรร้ายๆแรงๆเนาะ คือถ้าคือถ้าชอบถ้าจะซาดิสอะไรนั้นอีกเรื่องนึงนะแต่หมายความว่าแบบโดยทั่วไป general เนาะ โดยทั่วทั่วไป เราก็จะอยากเจอคนที่แบบใจดีกับเรา เข้ามาแล้ว ทำให้ชีวิตดีขึ้นมีความสุขขึ้นน่ะ น้อยคนยกเว้นว่าถ้าแบบไม่ใช่เกี่ยวเกี่ยวข้องกับปมในชีวิตนะ แบบไปดึงคือแบบมันไม่มีแบบใครสักคนแบบโอ้ยอยากแต่งงานกับใครสักคนแล้วเข้ามาทำให้ชีวิตเราตกต่ำจังเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงจะไม่มีใช่ไหม ทุกคนก็อยากแสวงหาสิ่งที่ดี ให้กับตัวเองมันก็เป็นเรื่องพื้นฐาน มากๆเรื่องนึง แต่ตัวคุณน่ะเหมือนมีจริตเหล่านี้ มีมีความน่ารักแบบเนี้ยติดตัวอยู่โดยที่ ไม่ได้ใช้ต้องใช้ความพยายามนะไม่ได้สร้างไม่ได้เซตสถานการณ์ขึ้นมาด้วย ใจดีเพราะดีใจทุกครั้งที่คนมีความสุขหรือว่าการหยิบยื่น หรือทำอะไรสักอย่าง ของตัวคุณอะมันมันออกมาจากหัวใจหัวใจที่ดีแล้วยิ่งถ้า คุณมี มี background มีพื้นเพมาจากความยากลำบากอะ เราคิดว่าการหยิบยื่นอะไรให้คนอื่นอะ มันเหมือน มันเหมือนเป็นการขอบคุณแบบนึงเนาะ คือถ้าครั้งหนึ่งในชีวิตของใครสักคนน่ะ มีใครยื่นมือมาช่วยคุณตอนที่คุณยากลำบาก มัน มันซึ้งนะ มันอินนะ ยิ่งถ้าแบบว่าตอนที่หลังชนฝาแล้วอะ หรือว่าหมด หมดทางเลือกกำลังจะสิ้นศรัทธา เขาเรียกอะไรเหมือนฟางเส้นสุดท้ายไหม แต่เนี้ยมันจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่แบบว่า จะเปรียบความว่าฟางเส้นสุดท้ายหรือเปล่า คือมันเหมือนมัน มันมีอะไรที่แบบจะไปไม่ไหวแล้วมันได้มีใครสักคนเข้ามาต่อลมหายใจชีวิตอะ อารมณ์ประมาณนี้เนาะ เออ ต่อลมหายใจของชีวิตน่าจะดีกว่าประโยคเมื่อกี้ ต่อลมหายใจอะ มันจะอิน มันจะใจฟูมากๆ แล้วเราจะจำได้ จำน้อยจำมากก็มันจะจำความรู้สึกนั้นได้ อารมณ์เหมือนคนจะจมน้ำอะ แล้วมีใครสักคนน่ะดึงขึ้นมา ให้เขามีชีวิตอีกครั้งนึง ได้หายใจอีกสักเฮือกนึง ใครจะจำไม่ได้เนาะความรู้สึกตรงนี้ เราไม่รู้ว่าคุณเจอเหตุการณ์อะไรมาเนาะ ไม่รู้ว่าผ่านอะไรมาบ้าง แต่เรารู้สึกว่าคุณมี มีโมเมนต์อะไรแบบเนี้ย มีโมเมนต์ที่อยากหยิบยื่นสิ่งดีๆ ที่ตัวเองเคยได้เคยมีให้กับคนอื่น หรืออาจจะแค่ฟินก็ได้นะ การได้ให้อ่ะ การได้ให้ จะหมาจะแมวจะสัตว์จะคนน่ะ คือคนบางทีเรา เราไม่ เรานึกไม่ออก เพราะว่าบางทีคนมัน มันถูก มันถูกคลุมไปด้วยอะไรมากมายหลายๆอย่างเนาะ แต่อย่างสัตว์เนี่ย สัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย แมวหมา มันแค่เจอหน้าเรามันก็กระดิกหางแล้วนะ นั่นนะคือแบบระดับความดีใจที่แบบเรียบง่ายมากๆ เด็กเล็กๆก็เหมือนกัน เบบีก็เหมือนกัน ตอนที่เขายังไม่ได้รู้อะไรเยอะ ตอนที่โลกยังไม่ได้ทำลายเขามากมาย ก่อนที่เขาจะแบบเติบโตไปเป็นคนใจร้ายอะ เด็กเบบีเวลาเห็นแม่เห็นคนที่เขารักก็ยิ้ม ใช่ปะ ยิ้ม <laughs> บางคนบอกไม่ใช่ค่ะ ร้องไห้ อาจจะมีอะไรสักอย่าง แต่ส่วนใหญ่อะ โดยปกติอะ มันก็จะเป็น reaction ปฏิกิริยาตอบกลับแบบนั้น ความสุข เวลามีใครยิ้มให้เรา เราก็จะรู้สึกดีเนาะ หรือว่าเราดูอะไร ดูรายการ ปัด TikTok เจออะไรบางอย่างที่แบบอิ่มใจใจฟู มันก็จะแบบ อืม โมเมนต์นี้ดีจังเลย ฟินจังเลย ถ้ามีโอกาสได้ให้คนอื่นบ้าง ก็คงจะดี แต่ตัวคุณเรารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ไม่ ไม่ใช่แค่คิดเนาะ ไม่ใช่แค่ฝันน่ะ เป็นคนที่ ตั้งเป้าหมาย หรือสิ่งที่ที่คุณแพลนเอาไว้อะไรใดๆก็ตามอ่ะคุณเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนที่ไม่แค่ดีแต่พูดหรือบางทีไม่พูดด้วยซ้ำไปไม่ไม่ค่อยเล่าเรื่องราวอะไรของตัวเองให้คนอื่นฟัง แต่คนอื่นอ่ะจะเห็นการกระทำของคุณเสมอเสมอ การกระทำของคุณอ่ะผลงานของคุณอ่ะมันจะโชว์มากๆหรือว่าตัวคุณเป็นเป็นคนเช่นไร ถ้าคุณเป็นคู่เดทของใครสักคนอ่ะ ตั้งแต่ประโยคแนะนำตั้งแต่การคุยกันตั้งแต่ไปกินข้าวด้วยกันอ่ะ มันบอกอะไรได้หลายๆอย่างเยอะมากเลย สายตาการปฏิบัติต่อคนอื่น ทัศนคติการมองโลก น้ำเสียงที่พูดวาจาที่พูด คือของแบบนี้มันไม่จำเป็นจะต้องเรียนสูงหรืออะไรมากมายนะ ยิ่งบางทีบางครั้งมันมันมันเรียบง่ายอ่ะและจริงใจที่สุดอ่ะ บางทีแค่คำว่าขอบคุณอ่ะ มันอาจจะอันนี้อันนี้อันนี้เรายกเคสให้เป็นเคสของคู่เดทนิดนึงแล้วกันเนาะคำว่าขอบคุณเนี่ยคำว่าขอบคุณเนี่ยเราถูกสอนหรือได้ยินเรื่องนี้กันมาเยอะใครทำอะไรดีให้ขอบคุณใช่ไหมขอบคุณขอบคุณขอบคุณแต่ไม่ใช่ทุกคนน่ะที่ที่ขอบคุณอย่างจริงใจหรือว่าเอามาใช้จริงๆนะเช่นเอ่อเหมือนอย่างที่บอกเนาะสมมุติไปเป็นคู่เดทอะไรอย่างเงี้ยเขาเลี้ยงข้าวเขาพาไปเที่ยวบางคนเฉยๆนะไม่รู้สึกไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องขอบคุณอะไรแต่อย่างคุณเนี่ยเรารู้สึกว่าคุณจะอย่างที่บอกเนาะเหมือนเหมือนคุณเป็นคนที่อินกับสิ่งที่ตัวเองได้อะเป็นคนที่ grateful ภาษาไทยอะไรนะซาบซึ้งไหมซาบซึ้งซาบซึ้งซาบซึ้งตรึงใจกับสิ่งที่ได้เนี่ยบางทีบางทีคุณชนะกันแค่นี้นะสมมุติว่าเขาคุณกำลังออกเดทอะมีเขาไปเจออ่ะเขาคุยอ่ะสมมติคุยคุยคุยกันอีกคนนึงอยู่ดูใจอีกคนนึงอยู่เหมือนกันบางทีคุณชนะเฉือนกันแค่เนี้ยอีกคนนึงคือดีก็ก็น่ารักคล้ายๆกันแต่ว่าแค่คำพูดคำว่าขอบคุณคำเดียวบางคนเขารู้สึกแบบเฮ้ยนี่ไงความดีที่ที่เขาทำอ่ะอีกคนนึงได้รับแล้วก็เหมือนเหมือนถูกได้รับการยอมรับอ่ะกลายเป็นเขากลายเป็นคุณคะแนนนำมากกว่าอีกคนนึงไปเลย คุณอาจจะไม่รู้ว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆที่คุณทำอ่ะจะตั้งใจหรือไม่ไม่รู้ตัวมันมีนิสัยอะไรบางอย่างที่ ที่มันมาจาก เอ่อลึกๆในตัวคุณนะแล้วก็คุณทำออกมาอย่าง อย่างเป็นธรรมชาติอะคือคือเป็นแบบนี้เลยจะนิสัยจะสันดานก็ก็คือแบบนี้ จะตอนโมโหจะหิวก็ก็เป็นแบบนี้ <laughs> คือบางคน ตอนน่ารักก็บุคลิกหนึ่งนะตอนโมโหนี่โอ้โหเหมือนคนไม่รู้จักกันเลย เหมือนเราไม่รู้จักกันเลย แต่ตัวคุณเรารู้สึกว่า จะทุกข์จะสุขจะงอนแง่นจะเหนื่อยอะไรใดๆอ่ะ มันมีความใจดีอยู่ตรงนั้นนะเสมอ ใจดีกับตัวเองด้วยนะคะ เรารู้สึกว่าคนก็จะประทับใจในเรื่องนี้ ค่อนข้างมากจะอินจะอินกับความรู้สึกที่ตัวคุณ คุณมี กับตัวคุณเองกับสิ่งที่คุณทำกับคนอื่นด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบเสน่ห์ที่ มัดใจใครหลายๆคนได้เยอะมากแล้วก็จะเป็นจุดที่คุณเข้าไปเยียวยาความรู้สึกของคนอื่นได้มากเหมือนกัน เหมือนนั่งข้างๆแล้วรู้สึกสบายใจอะ เหมือนคุยคุยด้วยแล้วรู้สึกแบบเออบางทีปัญหาไม่ได้ต้องการแก้ไขอะไรมันหรอก แต่ขอให้ได้มีโอกาสได้อยู่ข้างๆคุณตรงเนี้ย รู้สึกเหมือนอะไรอะไรมันจะผ่อนคลายอะ คือคุณไม่ได้เป็นคนที่แค่มีแบบ positive thinking นะแต่ว่ามันมีมีอะไรที่แบบเป็น ระดับลึกมากๆอะความศรัทธาความ เชื่อในในตัวคนในตัวเองมันมีพลังงานอะไรบางอย่างที่แบบ แค่อยู่ข้างๆก็พร้อมที่จะใฝ่ดีแล้วอะอืมเรารู้สึกว่าคนชอบ energy นี้ของคุณนะคะ ประมาณนี้เนาะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบ๊ายบายค่ะ